Young, dumb, stupid, young, dumb,
โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกนะครับย่ำขานะซ้ายขวาสลับกันแบบนี้นะครับทีนี้นะครับมาในส่วนของแขนกันบ้างจะชี้แบบนี้นะครับพร้อมกับมือขวาทุบหัวป้างออกนะครับขยับคอไปทางด้านซ้ายด้วยจังหวะนะครับจะเป็นย่ำซ้ายหนึ่งและทุบสองนะครับจากนั้นซ้ำอีกครั้งสามและทุบสี่นะครับจากนั้นครับผมให้ทุบมือขวานะครับเปิดเข่าขวาที่ห้า ขึ้นที่และและสลับซ้ายครับผมที่หกและขึ้นที่และอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่ามือเป็นรัวกองนะครับที่และลงขวาเจ็ด และซ้ายอีกครั้งครับผมที่และแปด จากนั้นค้างไว้นะครับให้เรากระโดดชูมือขึ้นจังหวะที่หนึ่ง และมือขวานะครับปัดเท้าขวานะครับที่และสองสลับซ้ายต่อเลยที่และและวิ่งนะครับผมก้าวซ้ายก่อนที่สามขวาที่และและออกสี่ และชิดเลยครับที่และ จากนั้นครับผมย่ำขวาซ้ายสลับกันพร้อมกับสะโพกนะส่วนมือนะครับเป็นนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยสลับกันจังหวะจะเป็นห้าและเอียงคอหกเตะขาซ้ายครับแล้วก็สลับกันเจ็ดและเตะแปดจากนั้นครับผมมือเป็นเวฟเลยชูขึ้นและทะหนึ่ง เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองนับจังหวะเร็วขึ้นดูกันบ้างเตรียมพร้อมครับ stand by ห้า หก เจ็ดย่ำซ้ายชี้หนึ่งและทุบสองซ้ำสามและทุบสี่ทุบขวาห้าซ้ายหกลัวตะตะเจ็ดและแปดกระโดดหนึ่งปัดสองวิ่งสามออกสี่และนิ้วห้าเตะหก เจ็ดเตะแปดลัวตะหนึ่ง เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูกันบ้างถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย โอเคครับผม เตรียมพร้อมครับ stand by ขาย่ำซ้ายขวาสลับกันนะครับส่วนมือชี้นะ ไปเลยหนึ่งและทุบสองสามสามและทุบสี่ทุบขวาห้าซ้ายหกลั่วเจ็ดและแปดชูมือหนึ่งปัดสองวิ่งสามและออกสี่โยกห้าและหกสามเจ็ดและแปดลั่วหนึ่ง เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับและก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลง Young Dumb Stupid นะครับของ nmixx นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะลองฝึกเต้นนะก็สามารถฝึกได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดใครที่ยังเต้นไม่ได้นะครับหรือยังเต้นไม่ทันนะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับผมเพลงนี้ออกกำลังกายดีมากเลยนะครับผมมีทั้งวิ่งมีทั้งกระโดดนะครับผมยังไงก็ลองฝึกกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย